หายยังเอง
อ๋อนี่ไงกดไว้ไงได้ไม่ดัง
กลางหน้า มันหันหัวได้อ่ะ
หันได้แล้วครับ
ถ่ายตรงหู
เหมือนมันเหมือนตอนแรกหัวมันมันไม่ได้หันดังอย่างเงี้ย
หมุนเอาลูกเออ
ปลายนิ้วก็ได้ปลายนิ้ว
ไหนไงเซ็นสยากเลย
กลางหน้าเลยจ้า
ติดแล้ว
มันมองไม่เห็นเลยอ่ะ
สีมันอ่อนไปหรือเปล่า มีไหมคะ อ่าพูดเหมือนมี ติดพี่ดาร์กอะพี่ดาร์กเอ้ย
พี่ดาเต็มเลยพี่ดาเขาติดเรา
พี่ดาร์กก็พี่ดาร์กจะอยู่ตรงนู้น
Kacha หันมาหน่อยลูก โอเคหันมาหนึ่งสอง ถ่ายรูปหนึ่งสอง
ค้างไว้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  ตัวคอควายไม่ค่อยชัดหรือเปล่า Kacha
เฮ้ย
หืม
อะไร น่าจุดนี้
ถ่ายกับตัวขาวหน่อยไหม อ่ายืนคู่ พี่ดาถ่าย
โอ้ยกูด้วย อ่ะกล้องนี้หน่อย กล้องนี้รูปหนึ่งหนึ่งสองโอเคครับ ขออนุญาตครับ
ไม่บอก
ไม่พอแต่เห็นคนเห็นแต่ตา
จะไปบุ้ง
เอาเอาเอา
มา
รองเท้าเทพมาก
นี่กลับมา มาเดี๋ยวลงห้อง ยี่ เนี่ย
รถจอดชั้นสามเอค่ะ ลงไปเลยค่ะทยอยลงไปก่อนเลยค่ะร้อนค่ะ ไปแล้วลูก
บังลม
อย่าบังพัดลมงั้นไปก่อน
มามารถตั้งอยู่สอง
จ้า สามเอลงไปชั้นสอง
ต่อแล้วเดินขึ้น
ลิฟต์จากชั้นสองเดินขึ้นมา
ข้อมูล แล้วมอบแบบ
ก็ชอบตรงเนี้ยแหละเวอร์
ได้รอบเดียว ได้ครับตามถนนได้
ไหนวันนึง ล็อกเลย ค่ะมองกล้อง
ลองรถครับ
ขอบคุณค่ะ
ลองรถด้วย
ได้ไหมคะได้ค่ะ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายอะไรอีกนะ
ไปแกล้งมันทำไมอะตาถลนเลยอะ
อ่ะ
มืดมากเลยครับ
จริงเหรอ
เห็นเลย
มันต้องเอาขึ้นข้างบนแล้วส่องลงมา จริงเหรอ เอาขึ้นอีกเอาขึ้น อ่ะจิ้มจิ้ม
มืดจริงๆนะ
จริงเหรอ เออให้ Kacha เป็น
ได้ไหม Kacha ไปถ่ายเองเลยอะ
โลแบตแล้ว ครับ ครับ
เดียวจ้ะ
เดี๋ยวกลับแล้วนะครับ หายไปนานเลย
ตอนแรกจากไหน
มา ไปไหมไม่กลับไปแล้วนะไปแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
แอดมินบ้าน บ้านจอดรถ
พี่คนละร้อย พี่คนละร้อยนะสามพัน พันสามร้อย
แอดมินบ้านจัดการ